ครับ
โอ้โห เสื้อของน้องน้ำแสบตาพี่มากจริงๆโอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น่ารักมากเลยเอาเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ เอาแหละวันนี้น้องบาสได้มาเจอกับทุกคน เอาจริงๆน้องบาสไม่ได้เจอทุกคนตามงานอีเวนต์อย่างนี้นานหรือยังอะ
นานมากครับ ต้องถามว่าคิดถึงไหมครับ ดูไม่ค่อยคิดถึงเท่าไหร่เลยอ่ะ คิดถึงไหมครับ สุดยอดผมก็คิดถึงเหมือนกันนะ
โอ้โห อ้อนเก่ง number one ถือว่าแฟนคลับเยอะมากเลยนะคะน้องบาสเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงเส้นทางในวงการบันเทิงของน้องบาสเนาะเพราะจริงๆก็เป็นหนึ่งคนที่ต้องผ่านอะไรมาเยอะมากเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ขอย้อนไปจุดเริ่มต้นก่อนเลยดีกว่า เพราะเพราะว่าเห็นว่าก่อนจะเป็นนักแสดงอย่างทุกวันนี้จริง ๆ ก่อนหน้านี้ความฝันคืออยากเป็นนักกีฬาใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยากเป็นนักกีฬาเพราะว่า
เออตอนนั้นอยากเล่นอะไรอ่ะ
ตอนนั้นผมเป็นนักกีฬาเทนนิส
อ่า
ใช่เพราะรู้สึกว่าเรา แบบตอนแรกอยากผอมแต่พอเล่นไปจริงจังก็แบบมันช่วยต่อยอดได้หลายๆอย่างครับผมในด้านการเรียนอย่างเงี้ยเราได้ทุนจากการเป็นนักกีฬาตอนแรกก็เป็นแค่ตัวโรงเรียน
อ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ไปตัวจังหวัดแล้วก็ไประดับภาค
อ่า ค่ะ
พอไปภาคเสร็จปุ๊บไปเอาเหรียญ มาระดับประเทศสองเหรียญครับผมให้กับภาคเหนือครับผม
โห นี่เราเป็นระดับประเทศเลยเหรอ
ขอบคุณครับผม
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยอ่ะ
ใช่
นี่คือเดี๋ยวก่อนที่หนูบอกว่าอยากจะผอมคือตอนเด็กๆหนูเคยอ้วนมาก่อนเหรอ
ตอนนี้ก็ยังอ้วนอยู่ครับ
เอ้ยจริงมากดูตอนนี้ไม่มีแววเลยอ่ะ
ผมแค่หลบหลบไว้ข้างในเฉยๆครับ
เอ้ยไม่จริงอ่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นคือตอนนั้นเนี่ยก็คือจริงจังกับการเล่นปิงปองเนาะเอาง่ายๆกับการเล่นปิงปองมากๆจนถึงแบบระดับแบบอยากจะติดทีมชาติว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นไงมาไงถึงเบนเข็มมาเป็นนักแสดงได้อะค่ะ
เริ่มรู้สึกอยากหาเงิน
อ่า
ใช่ครับผมตอนนั้นคิดแค่ว่าเอ๊ะถ้าเราคนฟอร์แบบหนึ่งหมื่นอย่างเงี้ยเราน่าจะหารูปรีวิวได้แบบห้าร้อยหกร้อยอะไรเงี้ยก็ก็ได้เงินแล้ว
ค่ะ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ครับผม
สมัยนั้นมันเริ่มมีรีวิวในไอจีแล้วเหรอ
น่าจะเริ่มมีเบาๆนะครับใช่
อ๋อแล้วนี้โอกาสมันเข้ามาตอนไหนอะคะน้องบาส
คือจริงๆผมก็ไล่แคสไปเรื่อยๆคือตอนที่มาไม่มีที่อยู่ด้วย
ค่ะ อ้าว
แล้วก็ขอแบบ รุ่นพี่ที่เป็นนักกีฬาอะไรอาศัยอยู่ด้วยแบบวนไปวนมาอย่างเงี้ยจนผมเกรงใจแล้วผมรู้สึกว่า
เออ
เราต้อง ดูแลตัวเองให้ได้มากกว่านี้
อืม
แล้วตอนออกมาจากบ้านพี่ๆก็คือไปนอนล็อบบี้โรงแรม
จริงปะเนี่ย
ใช่ไปขอแบบพี่ครับผมขอผ้าห่มสักผืนหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่
เราสู้เหมือนกันนะ
สู้ครับผมสู้สุดใจเหมือนกัน
โอ้โหแต่ว่าสุดท้ายเราก็คือพอเริ่ม cast งานต่างๆเริ่มมีโอกาสเข้ามาเนาะแล้วก็ได้มาเป็นบอกว่าช่วงแรกที่เข้ามาเนี่ยมีคนดูถูกเยอะมากเลย
ใช่ โอ้ตอนแรกๆโดนบูลลี่ครับ
โดนบูลลี่เลยใช่ไหม
ใช่ตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะทำไมเรามาทำงานแล้วทำไมเราถึงโดนคำพูดเหล่านี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรให้ใคร
ค่ะ
ใช่แต่ว่าเราก็ พอเราคิดอย่างเงี้ยเราก็ไม่เก็บมาคิดมาก
อื
พยายามเอาอะไรพวกนี้มาผลักดันตัวเองดีกว่า
ม ค่ะ
ว่าเออเราต้องเราต้องทำให้ได้นะในสิ่งที่เขาแบบไม่ได้รับรู้ว่าเราทำอะไรได้บ้างเราพัฒนาตัวเองเราสู้เต็มที่
อื ม ค่ะ สมัยก่อนบาสโดนบูลลี่เรื่องอะไรบ้างรูปร่างหน้าตาเหรอหรือว่าการแสดง
โดน หน้าตาก็โดน
เฮ้ย
แล้วก็
จริงปะเนี่ย
จริงครับโดนแบบอ้วนโทนาเตี้ยตัน แล้วก็แบบโหโดน
แฟนคลับแบบนี้อ้วนเหรอคะ
โดนหนักเลยครับนี่ถ้าถ้าใครอยู่กับผมตั้งแต่ปีแรกๆจะรู้ดีครับว่าผมโดนหนักมากคือ
ไม่อ้วนเนาะ อ๋อ
บอยคอตจนติดเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งเลย
โอ้โห
ใช่แต่ผมก็ไม่เอามาคิดมากครับผมเอามาเป็นแรงผลักตัวเองมากกว่าว่าเออสงสัยเราอาจจะเป็นอย่างนั้นในมุมมองคนที่เห็นอย่างนั้นอ่ะเราก็แค่เราปรับ
อืม อืม ค่ะ
เราสู้เราไม่เราไม่ท้อครับ
จริงๆ การมีผลงานในวงการบันเทิง การเป็นคนบันเทิงทุกวันนี้ที่โลกโซเชียลมันอยู่รอบตัวเรามันยากเหมือนกันเนาะ มีเหตุการณ์ไหนที่ทำให้เรารู้สึกแบบท้อจนแบบไม่อยากทำต่อแล้วบ้างไหมคะ
มันมันน่าจะเป็นเหตุการณ์นั้นเลยครับตอนแรก
ที่โดนว่าใช่ไหม
ใช่ตอนแรกแต่ว่าพอเราปรับความคิดอย่างเงี้ยเราก็แค่รู้สึกว่าเออเราเราท้อได้นะบางครั้งแต่ว่า
ค่ะ
เราจะไม่ถอย
อื
เราล้มได้คนเราทุกคนเกิดมามีล้ม
ม ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าเราจะ ลุกขึ้นสู้เราจะไม่ไม่จมอยู่กับการล้มครั้งนั้น
เออ โอ้โห ดีมากแล้วขอเสียงปรบมือให้บาสหน่อยได้ไหมคะ ทุกคนฟังไว้เลยนะล้มได้แต่ว่าห้ามท้อต้องลุกขึ้นมาสู้ต่อเนาะ คราวนี้อยากจะให้บาสแชร์ข้อคิดดีๆในการทำงานหน่อยดีกว่า เพราะว่าทุกวันนี้เราก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่มีผลงานเยอะมาก แฟนคลับเยอะมากเลย เรามีวิธีการทำงานยังไงบ้างสำหรับตัวเราเอง
จริงๆผมเป็นคนพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ
ค่ะ
เมื่อก่อนผมแสดงไม่เป็นเลย เต้นก็ไม่เป็น
ค่ะ
ร้องก็ไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลยครับ
อืม
แบบมาจากศูนย์แต่ทุกวันนี้เราเรารู้สึกว่าเราได้โอกาสที่ดีแล้ว
อืม ค่ะ
เราก็แค่พัฒนาตัวเองให้ถึงมากที่สุด
อืม
มี พัฒนาร้องเต้นแสดงให้มันแบบครบรอบด้าน
อ๋อ
ผมก็ ทำให้ดีที่สุดเต็มที่เลย
ก็คือพัฒนาตัวเองไม่หยุดเนาะสู้ทุกวันนะคะ
ครับผม
และวันนี้ถ้าอยากจะให้บาสเนี่ยให้กำลังใจกับน้องๆ ที่เขากำลังแบบว่าฝ่าฟันต่อสู้อยู่ตอนนี้ พยายามตามความฝันของตัวเองอยู่บาสจะพูดว่ายังไงบ้างคะ
ก็อยากให้สู้แหละครับทุกคนมีความความฝันผมก็มีความฝันเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราท้อกับความฝันนะแล้วว่าถอยมันก็จะไม่ถึงเป้า
ค่ะ ค่ะ
เราทำให้เต็มที่ก่อน
ค่ะ
ทำให้ได้มากที่สุดสุดท้ายมันจะไม่ได้เราก็ได้รู้แล้วว่าตัวเราเองเนี่ยทำดีที่สุดแล้ว
อื
ครับผม
ม โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับบาสด้วยนะคะ สวัสดีไหมคะ
ครับผมยังไงฝาก Gen Y The Series นะครับวัยรุ่นวุ่นวายรักซีซั่นสองนะครับผมแล้วก็ หนัง บอกโลกให้รู้นะครับในในแพลตฟอร์มออนไลน์นะ ในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่อไปแล้วก็จะมีเพลงครับผมแต่ยังไม่บอกว่ามากับใครอะไรยังไงนะครับยังไงก็ฝากติดตาม Instagram ของบาสด้วย บี บี เอ เอส เจ ที อาร์ นะครับ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณบาสมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้กับบาสด้วยนะคะ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งนักแสดงและก็ศิลปินนะคะ ที่สุดยอดมากๆเลย ขอบคุณนะคะบาสขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแบบให้แฟนๆถ่ายรูปด้านข้างก่อนได้เลยนะคะ เอาละค่ะก็หนึ่งแรงบันดาลใจดีๆ จากบาสสุรเดชนะคะ อย่างที่บาสบอกไปว่าต้องหยุด เอ้ยไม่ใช่ต้องหยุดสิห้ามหยุด ห้ามหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ ถ้าล้มก็ลุกขึ้นมา ถ้าวันไหนผิดพลาดก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อ ห้ามหยุดสู้เด็ดขาดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งศิลปินเนาะที่เดี๋ยวจะมีเพลงมาให้ได้ฟังกันด้วย ก็ถึงว่าวันนี้ทำไมไม่ร้องเพลงให้ฟัง แสดงว่ากำลังจะออกซิงเกิลใหม่ ทุกคนรอฟังกันได้เลยนะคะ โอเค โอเคได้ค่ะ